เฮ้ยอ้าไปเสรจรไปเลี้ยนบ่ไปเลี้ยงบ่คือดรอไปเที่ยวคุณตัวไปเสร็เดี๋ยวกูพาไปไปกับไปไปสักโอ้แม่โอ้ไปใส่กันเบิดนี่มุ้ยไปไอ,ยอยู่เพื่อนยังเถอะเยวไปาอับน้าเาก่อน มายังซื้อยังหน่อยซิหน่ะมาลินบอลเนาะใต้เงินนะนี่เนี้ยท้องเนี้ยมี่สวนเพียงนะเป็นบา่าใส้ชุ่มมีเพี่ยงมาจำกล้วยเด้ใต้มาเออสถาฟังโทรวยมืออื่นน่ะโอเคลงห้ามขึ้นเลย เฮ้ยขึ้นนี่บอลน,น่าเสียฮะลีบอเออเสียกับเสียตัวโอ,อ้ซาบกูได้สิอ,อ้าวเธอซาบมึงกับฮ่าใส่แล้วนเนาะอ้าวเงีเ้ยได,ด้ป่ะอ,อ้ากูพังไปแท่งก็ซื้อนอกกูไปสลินน้ำมึงได้บ้าอเอา เดีวแต่พวกมูจะขากลมืดิจ่ะบบมีเขาสรางมยูมกูได้สำหรัขายเทปได้ไดัเอาไว้ซะก่อนกมือได้เาวเวลาเป็นมือเอเออแต่กูให้โอกาสมือ,อือนให้กลมอืญแลวจะหาไปให้ดอกเออได้

โบอบอไรคเป็กน่เฮ้ยเป็นไเกลอกแล้วชู้จบอยู่บ่จบอยู่เราสมิ่จบทีแรก้วบตะวันวันหอมข้าอันนี้คนก็จปตามก้วนไทยเลยไม่ได้มองอันนี้เดจบ คนดีดีกว่าสงสารพอกับแม่เหตุใหญ่เห็นงานยากลำบากหางเงินในห่อใส้พอเป็นคนดีต่อไปเฮ้ยอางไม่ใจแบงค์หน่ะวันนี้เากูคว้าไปเล่นไปบ่บ่อสิครับเป็นคนดีแล้วตั้งใจเรีย้ยงตีจนพอกับแม่ไปคนเด้อ mà cũng vô bưng lên